เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ monster 4ดาวเนาะก็จะเป็นผู้คุ้มกันสุสานนั่นเองนะครับ ชื่อว่าเร็กซ์นะฮะโอ้โหดูดิพอ awake แล้วโอ้โหหน้าตาน่ากลัวมากนะครับดูพั่วเนี่ยพั่วในมือนี่คืออันใหญ่มากแล้ว ข้างหลังนี่แบกอะไรครับเนี่ย ไม้กางเขนป่ะนะฮะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะก็เป็นสาย HP เนาะผมก็เลยลองปั้นแล้วก็มาเล่นนะแต่ว่า skill ไม่เต็มเนาะวันนี้ก็มารีวิวเป็นแนวทางก่อนนะเผื่อว่าใครที่ได้มาแล้วก็ เอ๊ะเก่งไหมนะจะเก็บไว้ปั้นดีหรือเปล่าแล้วบอกเลยว่าของเด็ด4ดาวนะแม่นะ อ่ะนะครับดู stat กันหน่อยนะครับเลเวล40สาย HP หน้าเลเวล40เยอะมาก 11,000 เนาะ Attack ไม่เยอะนะครับเพราะว่า ไม่ได้เน้นอยู่แล้วนะก็ Defense ถือว่า ค่อนข้างโอเคนะสำหรับ monster 4ดาว speed ช้านิดนึงนะแล้วก็ปลุกมาได้ความต้านทาน25เนาะนะครับไปดู skill ดีกว่าเนาะ skill ที่1นะครับเป็นการโจมตีนะครับมีโอกาส 50% ที่จะยั่วยุ1 turn อัพเต็มนะครับก็จะได้เอฟเฟกต์ลดพลังไปอีกเนาะ25นะก็เท่ากับว่า 75% นะครับที่จะยั่วยุเนาะแนะนำว่า skill 1ควรอัพเต็มนะทุกคนนะ skill 2นะครับเป็นการปลดเอฟเฟกต์ลดพลังนะครับ1อันเนาะจากพวกนะครับทุกตัวเนาะแล้วก็จะเป็นการไล่ทนทานนะก็คืออย่างเช่นเราติด stun อยู่นะครับก็สามารถปลดได้แล้วก็ใส่เป็นทนทานทนทานก็คือ เหมือน buff อีฟิตน้ำนะครับเวลาเพื่อนเราโดนตีเนี่ยมันก็จะไม่ตายเนาะก็เรียกว่าถึงเลือดศูนย์เนี่ยก็ไม่ตายนะครับ ก็จะมอบให้2 turn แต่ถ้าเกิดว่านะครับใช้ skill นี้เป็นการคืนชีพพวกก็คือชุบได้ด้วยเนาะ ก็จะมอบ HP ให้ 50% เลยนะครับแต่ว่า cooldown เนี่ยจะเพิ่มอีก2ใช่ไหม ก็ตอนนี้นะครับ skill เนี้ยต้องอัพเต็มนะอัพเต็มแล้ว cooldown เหลือ3เนาะถ้าเกิดว่า ใช้เป็นการ ปลดเอฟเฟกใส่ buff ทนทานนะครับ cooldown ก็3 turn นะแต่ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ ชุบเพื่อนนะครับจาก cooldown 3 turn เนี่ยก็จะเพิ่มเป็น5 turn นั่นเองนะครับ แล้วก็ skill ultimate นะครับเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวมีโอกาส 50% นะครับที่จะลบ buff ออก1อันนะแล้วก็โอกาสอีก 50% นะครับที่จะลดพลังป้องกัน2 turn เนาะการโจมตีนี้สร้าง damage แรงตาม HP นะครับ อัพเต็มเอฟเฟกต์ลดพลังบวกเข้าไป20นะครับก็เท่ากับว่า ลบ buff มีโอกาส 70% แล้วก็ก่อแตกมีโอกาส 70% ท่านี้คนเต็มนะครับแล้วก็ cooldown เหลือ4 turn เองนะครับ rune ที่แนะนำเนาะก็ใส่เป็น extra turn กับวิวก็ได้ครับนี่เป็น HP เนาะแล้วก็ HP นั่นเองนะ speed HP HP นะครับ artifact ก็เป็นพวกกันธาตุได้นะด้านซ้ายเนาะนะครับก็เป็นพวก การธาตุน้ำธาตุไฟได้นะครับแล้วก็ธาตุ ข้างขวาเนี่ยก็เป็นพวก skill 3แม่นเนาะเพิ่มแม่นแล้วก็ตีแรงนะ ตาม HP ก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้เนาะไปเดี๋ยวไปดูการใช้งานกันนะครับ นะครับเดี๋ยวไปลองของจริงเลยนะทุกคนนะ เป็นในกิลนะฮะซีกวอลเลยนี่ผมเลือกบ้านไปแล้วนะ บ้านนี้ค่อนข้างเร็วแล้วก็ทำ damage ได้ดีเนาะเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ไปนะแล้วก็ ตัว damage เนาะตัว damage เดี๋ยวผมเอาเป็นธาตุลมแล้วกันนะครับธาตุลม แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัว support นะตัว heal นะเดี๋ยวผมใช้เป็นจริงๆอยากใช้พัดลมนะแต่ว่าพัดลมใช้ไปแล้วเนาะ <laughs> นะพัดลมนี่ค่อนข้างดีจัดเลยนะทุกคนนะ พัดลมอ่ะเดี๋ยวเผื่อใครยังไม่รู้เนาะในส่วนของ skill พัดลมนะ skill พัดลมเนี่ยนะครับ skill 2เนี่ย นะครับ skill 2เนาะก็จะ heal นะครับแล้วก็ buff ดาบเนาะแล้วก็ตัวไหนที่เลือดเต็มเนี่ยจะได้ปีก2 turn คือโคตรแจ่มเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปลองบ้านนี้กันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะซึ่ง เรามีชุบ2ตัวแล้วก็ผม ลบ buff ไปก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเฮ้ยโดดตายไหม ไม่ตายนะทุกคนนะ นี่แหละที่เราต้องการนะครับเพื่อนๆเอ้ยตับตับตับโอ้โห แล้วก็ skill อีกรอบนึงตับตับตับ <laughs> ฮิวนะครับ นี่เป็นไงนะฮะแล้วก็ skill เนี้ยเราใส่ให้ตัวเองได้นะนี่ก็ทนทานนะจะได้ไม่โดน cooldown นะครับ ถ้าเกิดเป็นการชุบก็จะเสียเพิ่ม cooldown อีก2 turn เนาะนี่แล้วก็แบบนี้ครับตีไปเถอะไม่ตายหรอกนะครับ เห็นไหมเลือดหมดหลอดก็ไม่ตายนะแต่ว่า ถ้าเข้า turn เนี่ยโอ้โห อาจจะตายได้ อันนี้เราโดนห้าม heal เนาะนะครับก็ยังเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเขาไป heal ให้ turn หน้า อ่ะเอียกอีกใส่อีกด้วย เอ้ยเอาเรื่องจัดนะฮะ ดูดิ เป็นตัวแท้งอย่างชั้นดีเลยนะเห็นไหม ค่อนข้างคุ้มค่านะครับไป ก็เงือกเก็บ skill ไว้ก่อนนะก็ไม่เป็นไรนะก็ ทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วนะเนี่ยโอ้โหแล้วดันเอ็กมา turn นี้ <laughs> เฮ้ยทำไมเนี่ยจะรอดอยู่แล้ว อ่ะเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยก็ชุบขึ้นมานะครับผมนะชุบขึ้นมาแบบนี้เนาะแล้วก็ skill เข้าไป จริงๆ skill หนึ่งก็ตายแล้วนะ <laughs> แล้วก็อย่างนี้นะครับเราก็ทำการ นี่ครับผม ทนทาน2 turn นะครับง่ายไหมเล่นโคตรชิวอะจริงๆ นี่แล้วก็ฮิวขึ้นมาอีกนะครับโอ้โหบอกเลยยังเด็ดนะ combo นี้นะ จริงๆตัวฮิวใส่เป็นตัวไหนก็ได้นะที่สามารถฮิวได้นะครับแต่ เงือกไฟก็ได้อ่ะอันนี้ก็ลบ buff ก่อแตกนะครับไม่ติด นี่อนุบิดฟรีเลยทุกคนนะดูดิ แล้วตัวมันถึกอะดูดิโอ้โหเอาไงให้ตายล่ะ <laughs> ตายมาก็ฮิวขึ้นมาอีกชุบอีกนะครับ อ่ะตีเข้าไปนี่ครับ โอ้โหเรียบร้อยนะ easy นะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะเว้ยนะสำหรับการเล่น Guild War Siege War นะของตัวธาตุไฟนะครับ เป็นไงบ้างครับเดี๋ยวเราไปลองอีกสักบ้านแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปตีบ้านเพื่อนนะเพื่อนๆนะก็ เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับไปลองให้ดูแล้วผมว่าก็ค่อนข้างใช้ได้ดูดีนะ นะฮะแต่เดี๋ยวเราจะไปลองบ้านจันวันจะไหวไหมอ่ะบ้านนี้แล้วกันเนาะบ้านนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปลองบ้านนี้บ้างนะครับมอนเมตา นะครับกับนี่เลยสุสานของเราแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะว่าพัดลมนะครับตัวนี้ดีมากนะครับอีกตัวนึงเดี๋ยวเอาเป็นเหมือนเดิมนะอนุบิดนะครับเพราะว่าธาตุน้ำเนี่ยเดี๋ยวจะโดนเงือกลมเนาะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะว่าจะเอาตัวอะไรไปสู้นะอนุบิดก็ได้นะครับเนี่ยค่อนข้างเก่งเลยนะ ชนะธาตุด้วยนะชนะธาตุน้ำเนาะนะครับเดี๋ยวตัวธาตุน้ำเนี่ยจะมาตีธาตุไฟนะครับเนี่ย ธาตุไฟของเราเนาะแล้วก็พัดลมนะถ้าเลือดเต็มนะครับอย่างที่บอกนะว่า skill นี้นะครับ heal เลือด buff ดาบแล้วก็ถ้าเลือดเต็มเนี่ยเพิ่ม buff ปีก2 turn โคตรเก่งนะฮะไปลุยกันครับผม จะไหวหรือเปล่านะ ตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะกิววอลซิกวอลนะ นี่เกาะแตกไปก่อนอ่ะโอ้โหเกือบตายทุกคนโอ้โหไม่เกือบละตายไปแล้วไม่เป็นไรชุบได้ครับเรามีชุบ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราฆ่าใครเดียตัวนี้น่าจะบางสุดเนาะฆ่าไปเลยแล้วกันนะครับไม่ติด binding ด้วย ก็ stun ไปเนาะ นะครับ ถ้าเนี้ย skill ได้เกิดว่าใครที่ใส่เป็น stun ก็ดีนะจะช่วยแบบว่า ป่วนศัตรูเนาะ โอ้แต่ว่าเขาตีแรงกันนะบ้านนี้นะโอ้โหไม่ไหวแล้วทุกคน บ้านนี้ไม่ไหวนะ <laughs> โอ้นะฮะขออีกทิ้งแล้วกัน ทำไมแล้วทำไมคือไม่เข้าไอ้นี่มั่งเลยผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไม โอ้ยแรงจัดเลยบ้านนี้นะไม่ไหวนะบ้านโหกิวผมนะครับอย่านะอย่านะใครเห็นแล้วอย่ามาเข้าใช่นะ ไม่ไหวจริงนะเดี๋ยวเราไปบ้านอื่นแล้วกันนะ บ้านอื่นบ้านอื่น บ้านนี้แล้วกันนะครับบ้านนี้แล้วกัน ระวังอย่างเดียวนะถ้าเกิดเพื่อนๆเจอตัวนี้นะมันฆ่าแล้วก็ไม่ฟื้นนะครับฉะนั้นเนี่ย อาจจะต้องหาเป็นตัวธาตุน้ำไปนะหรือว่าอาจจะเป็นตัวถึกๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ผมใช้เป็นตัวนี้แทนแล้วกันนะเจ้าลุงเถื่อนน้ำนะครับเพิ่ม HP เข้าไปอีกนะครับ จะได้ถึกทนนานยืนนานอีกรอบหนึ่งนะครับ มาแล้วทุกคน เราทำไงดีตอนนี้ลบ buff ไปเนาะนะฮะ นี่เกาะแตกไปตัวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมฮิวเลือดนะ buff ดาบนะครับเห็นไหมตัวไหนที่เลือดเต็มนะครับโอ้โหได้ buff ปีกด้วย2 turn ไป ลุย บักปั๊บก็ให้แรงไหมนี่ขนาด attack ไม่เยอะนะ นี่ขนาด attack ไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าตีสะใจมาก ตัวนี้จะตายนะทุกคนนะเดี๋ยวเราใส่ไว้ก่อนนะแล้วก็ นี่โบวกนะฮะแล้วก็ skill 2ก็น่าจะตายแล้วผมว่า ทีนี้เดี๋ยวผม balance เลือดก่อนนะนี่นะครับตัวแท้งเราจะได้แบบว่าเลือดเต็มตลอดนี่เป็นไง เดี๋ยวเขาจะมาตีแท้งกับธาตุน้ำเราเนาะเดี๋ยวเราก็เก็บตัวธาตุลมเลยแล้วกันนะครับ โอ้โหแรงจัดไม่เป็นไรเดี๋ยวเราชุบได้นะเดี๋ยวเราชุบได้นะครับเดี๋ยวเราจังหวะชุบดีๆ นี่นะฮะชุบได้ชุบขึ้นมาแล้วปึ๊บเอ๊ะเป็นไงผมชอบมากเลยนะถ้าชุบแบบคือเท่มากอะวางเป็น หลุมศพก่อนแล้วค่อยขึ้นมานะคือนะฮะbuff speed มาเนาะ แต่ skill นะ skill ผมไม่เต็มไงถ้าเกิด skill เต็มผมว่ามันน่าจะติดค่อนข้างดีนะสำหรับไอ้ส่วน skill นะครับ เกราะแตกก็ไม่ติดนะฮะลบ buff ก็ไม่ค่อยติดน่าจะ skill ไม่เต็มแหละ skill หนึ่งก็ไม่เต็มเนาะ มันก็เลยแบบว่าดูอาจจะยังไม่ถึงกับเทพมากนะแต่ skill เต็มผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยคือเด็ดเลยนะทุกคนนะ นี่ครับแล้วก็ balance เลือดขึ้นมาเฮ้ยเป็นไงล่ะโคตรแจ่มอะทุกคน ตกลงเรามารีวิวพัดลมหรือ <laughs> มารีวิวไอ้ตัวธาตุไฟ อ่ะตีเข้าไปก่อนนะครับเรียบร้อยนะ ทีนี้เขาก็ฆ่าเราได้นะสมมติว่าเขาฆ่าได้นะเราก็ชุบเรื่อยๆชุบบนเรื่อยๆนะพอชุบมาเนี่ยเลือด 50% นะครับ 50% ถือว่าเยอะมากนะเพื่อนๆนะครึ่งหลอดอะยิ่งตัวไหนที่ทำ HP เยอะๆนะครับ สมมุติว่าเลือด 40,000 นะชุบมาเลือด 20,000 อะโอ้โหแล้วฝั่งตรงข้ามมันจะทำ damage ได้ 20,000 นะครับถือว่าแบบ เด็ดมาก นี่แปะ branding เข้าไปโอ้ยโดนเข้าไปแล้วนะครับใส่กันตายเพื่อน <laughs> ยังไง เรียบร้อยทุกคนนะฮิวเข้าไปนะครับให้เลือดเต็มตลอดจะได้มี buff ปีกโอ้โห เป็นไงบ้างครับสำหรับตัวธาตุไฟนะซีซั่นนี้รอบนี้นะครับเปิดมาบอกเลยว่าใครที่ อยากได้ตัวป่วนๆนะ Guild War Siege War นะถ้าอัพ skill เต็มได้นะครับก็ควรจะอัพนะจะได้แบบว่าค่อนข้างเก่งแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะ สำหรับตัวผมเนี่ยนะครับเป็น monster 4ดาวถ้า skill อัพเต็มๆเนี่ยผมให้ตัวนี้ในคะแนนเต็ม10เลยนะสำหรับการเล่น Guild War Siege War เนาะนะครับตัวมันมีหน้าที่ค่อนข้างป่วนเนี่ยนะครับ ยั่วยุนะกันตายแถมชุบได้แล้วก็ skill นี้ลบ buff นะครับแถมเกราะแตกแล้วก็ตีแรงตาม HP อีกนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปแบบนี้เนาะส่วน5ดาวผมยังเปิดไม่ได้เลยนะทุกคนนะก็เลยยังไม่ได้รีวิวเนาะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้านะจะมารีวิวตัวอะไรเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับช่องเราจะได้เปิดกั้นการมองเห็นเนาะนะครับคนอื่นจะได้เห็นคลิปบ่อยๆเวลาลงวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ